ซึ่งขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านมีเมตตานะครับให้นำนมนะครับ ที่มีคนมาถวายท่านนะครับเอามาบริจาคให้กับ ผู้ป่วยนะครับภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระ ยุพราชเชียงของนะครับ ก็ขณะนี้เนี่ยกำลังให้เจ้าที่นะครับหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน นะครับช่วยกันขนนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับของโรงพยาบาล ก็ต้องฝากเจ้าที่ของโรงพยาบาลเป็นสะพานบุญนะครับนำไปแจกให้กับผู้ป่วยนะครับ ก็ต้องบอกกันว่า เป็นเมตตาของหลวงปู่หลวงปู่ไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะฮะอย่างที่ ผม Facebook ไลฟ์ทุกครั้งนะฮะผมจะแจ้งเสมอว่า หลวงปู่เนี่ยใครเอาอะไรมาถวายท่านก็จะมอบให้กับ คนท้องนะครับคนแก่คนพิการแล้วก็เด็กเล็กนะฮะน้ำดื่มก็มอบให้กับหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ตามโรงพยาบาลตามโรงเรียน ตามป้อมตำรวจทหารต่างๆนะครับตลอดเส้นทางนะครับ ได้นับป่ะเมื่อกี้พี่โอ ไม่ได้นับนะไม่เป็นไรไม่ถึง100นะ เอาเลยครับให้เจ้าที่ทานเลย ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่านะฮะวันนี้เป็นความโชคดีของผู้ป่วยนะครับที่อยู่ภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของนะฮะที่ หลวงปู่บุญชื่นนะฮะมีเมตตานะครับให้นำนม บริจาคนะครับ ก็ไม่ใช่แต่ผู้ป่วยนะฮะเจ้าที่นะครับของโรงพยาบาลก็สามารถทานได้ด้วยนะฮะ หมดเลยครับแม่เอาหมดเลยเอานมมาลงหมดเลยฮะไม่ต้องนับแล้วนะครับไม่ต้องนับแล้วพี่โอเดี๋ยวเอาลงหมดรถเลยให้โรงพยาบาลหมดเลยคันรถหนึ่งนะครับนม ครับเอาหมดคันรถเลยฮะที่เป็นนมนะครับ แล้วเดี๋ยว ของที่อื่นนะฮะเราค่อยไปบริจาคใหม่นะฮะ เพราะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยนำมาถวายหลวงปู่กันเยอะนะฮะ ก็แจกกันมาตลอดทางนะครับทุกโรงเรียนนะฮะศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับ รวมถึงผู้ที่ท้องนะครับแล้วก็เด็กน้อยนะฮะ คุณแม่ทานนมไหม นมหลวงปู่ไปทานสักแพ็คหนึ่งนะ ให้คุณแม่แพ็คหนึ่งนมนักตะซอยไปเลยคุณแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่บุญเรืองเจ้า
บุญเรืองตำบลบุญเรือง
เจ้า
มาเป็นอะไรเนี่ยมาโรงพยาบาล
เป็นเบาหวานเป็นรูมาตอย
เป็นเบาหวาน และเป็นโรคอะไรอีก
เป็นรูมาตอย
รูมาตอยเป็นอะไรอีก
เป็นเบาหวานเป็นรูมาตอยสองอย่าง
สองอย่างใจดีเนาะเอาสองอย่างเลย <laughs> หายไวๆนะแม่นะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
เจ้า
โอเคครับ อ้าว ป่วยไหมจ๊ะ ป่วยเอานมไปคนละแพ็คนมหลวงปู่ไปกินเป็นยาอ้าวไปให้คนละแพ็คเลยไม่ต้องไหว้แม่ไม่ต้องไหว้พ่อไม่ต้องไหว้ของหลวงปู่ไม่ใช่ของพวกผม เนาะหลวงปู่ท่านมีเมตตานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ กินเป็นยาเลยจ้ะ เอาหมดเลยหมดคันรถเลยพี่โอ ครับหมดเลย คุณป้าจ๋าเอามาหมดเลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีด้วยเอาขนมมากินนะฮะ ก็ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจของจุดเชียงของที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ เดินกันขาขวิดทุกวันนะครับแล้วก็นำรถมาขนบรรทุกน้ำนะครับ ก็เป็นจิตอาสานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีการจ้างนะฮะ เพราะหลวงปู่เนี่ยไม่รับปัจจัยนะครับลูกศิษย์ก็ไม่รับนะฮะไม่ต้องมาฝากทำบุญกับลูกศิษย์ก็ไม่ได้นะฮะ เจ้าที่มาช่วยเนี่ยอาสาสมัครก็เติมน้ำมันกันมาเองนะครับพวกนี้นะครับผมก็ thank you อย่างเดียวทุกวันเนี่ยพอเสร็จงานผม thank you เลย อ้าวมาให้เด็กน้อยด้วยอ้าว คนเล็กกินนมได้คนไหนกินนมได้ กินนมอะไรแลคตาซอยหรือนมอะไรครับ กินนมอะไรลูก กินอะไรอยากกินนมอะไรเอามาให้หลานเลือกเลย เอามาอีกเอามาอีกโอ้ยเอามาอีกน้อยเอามาอีกเอามาอีก เอามาขนมมาให้หลานเอาขนมด้วย ขนมเนี่ยเอาขนมมาแม่เนี่ย ฮะ ขนมเซเว่นให้หลานเลยเนี่ยเซเว่นให้มาเมื่อกี้เจ้าที่ให้มานานของหลวงปู่บุญชื่นลูกเอาไปกินเป็นยา โอเคให้คุณแม่ทานด้วยนะคนละขวด โอ้โหไปแล้วนะฮะ เอามาหมดเลยขนม เป็นขนมกอง นั่นละเอาลงโรงพยาบาลหมดเลยดั้มเลยหนึ่งคัน นะฮะ มาม่าไม่เอาฮะเจ้าที่ไม่มีเวลากินแน่มาม่าเดี๋ยวไปแจกคนอื่นดีกว่า เอาแต่ขนมหมดเลย แบ่งกันครับแบ่งกันอ๋อที่แจกสดๆตรงนี้เลยนะอ๋ออย่าลืมไปแจกผู้ป่วยหมอจ๋า ไปแจกผู้ป่วยบนตึกเลยนะคุณหมอจ๋า ขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณมากเป็นสะพานบุญช่วยกันเนาะ ก็ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวหลวงปู่เนี่ยท่านเดินไปแล้วห่างจากผมไปประมาณสัก300 เมตรละนะฮะเดี๋ยวผม รีบมานำสิ่งของลงก่อน อ่ะพอแล้วแม่มาม่าเก็บไว้อ่ะมาม่ายาเก็บไว้อันนี้ให้คุณหมอไว้ทานอ่ะ น้ำอารมณ์ให้คุณหมอไว้ทานนะครับให้เจ้าที่ไว้ทานนะครับให้เจ้าที่ไว้ทาน เดี๋ยว งั้นพี่โอประสานเลยนะเอาน้ำมาขอสองคันรถมาลงให้โรงพยาบาลสองคันรถเลย ข้าวไม่มีจ้ะแม่อยู่อีกคันนึงจ้ะโอ้อยากกินข้าวเหรอ โอ้รถข้าวอีกคันนึงอะเด
อยู่ข้างขาว
เอานี่ผมมีเก็บไว้กินหน้ารถเดี๋ยวผมเอาให้ไม่ใช่ปัญหาหิวข้าวบอกสิ ข้าวมีเป็นกระสอบที่บ้านอ่ะ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง เอานี่ข้าวร้อนๆเลยข้าวไข่เจียวแม่อย่าไหว้ผมเนี่ยของไม่เอาโอเค ข้าวไข่เจียวนี่มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวถามมันก่อน
มาจาก บ้านน้ำมาจ้ะ
บ้านน้ำม้า
มาเจาะเบาหวาน
อ๋อเป็นเบาหวานแล้วเป็นโรคอะไรอีก
ความดัน
ความดันอะไรอีก
ไขมัน
ไขมันอะไรอีกสารภาพมาให้หมด
สามโรค
สามอย่างเอาหลบรถก่อนเดี๋ยวรถชน ทีนี้แอดมิดเลยถ้ารถชนมาไปครับพี่อะไร โอ้โห สามโรคเลยใจดียังล่ะโอ้โหทำไมไม่เอาโรคเดียวอ่ะ <laughs> โอเคสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ หมดแล้วเนาะโอเคฮะหมดรถแล้ว เอาไว้เลยครับนม เมื่อกี้ไม่ได้ให้เขาไปหมดเลยไม่เป็นไรเป็น ต้องละ
โรงพยาบาลไหม
เอาให้หมอไปกินนะ 3-4 แพ็ค ให้เจ้าที่ ให้เอาน้ำผลไม้นะ 4-5 แพ็คนะให้เจ้าที่ไว้กินในห้อง ให้เจ้าที่ไว้กินชื่นใจชื่นใจของหลวงปู่กินเฮงๆ อ้าวแม่จะทานอะไรหยิบเลยเย็นๆแค่มันเนี่ย ฮะอย่าไปหยิบปลากระป๋องดกนะไม่ได้นะ นมเอากินเลยจ้ะกินเลย เอากินเลยกินเลยเอาหยิบกินเลยเร็วเดี๋ยวจะรีบไปแล้วไปขนของของหลวงปู่ เอาเลยเอามาแม่หยิบเลย ไม่ต้องเลือกอร่อยทุกอย่าง แล้วนี่ พอแล้วเอาเก็บไว้เก็บไว้อันนี้ถุงกล่องนี้เก็บไว้อ่ะปลาป๋องเลยเก็บไว้แม่อ่ะ ไปแล้วนะจบแล้วพี่โอฝากด้วยนะ2 คันรถแล้วนะขอบคุณครับขอบคุณสยามรวมใจมากนะฮะที่อำนวยความสะดวกนะครับโอ้ไม่อยากให้ดูหน้ารถเลยอายอันนี้ผ้าตรงผ้าไตน้ำผึ้งจะเก็บหน้ารถคันนี้นะ พวงมาลัยใครเจอผมที่ผมให้นะของหลวงปู่เนี่ยวันนี้เก็บไว้2 พวง ใจดีวันนี้ ไปแล้วนะจ๊ะโอ้ย พวงมาลัยนะฮะใครเจอผมมาทักผมเลยสวัสดีค่ะบิ๊กบังทั่วไทยนิวจัดไปเลยเอาไปขึ้นหิ้งเลย1 พวง โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะเดี๋ยวผม รอ นะครับจิตอาสามาขับรถแทนผมนะครับแล้วก็ผมจะลงไปไลฟ์สดนะครับให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ คือช่วงนี้ยังไม่ไลฟ์เพราะว่า มันยังเช้าอยู่นะครับก็เลยเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดแล้วกันนะครับลงรูปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสัก